Det er verre enn Tide. De og filmer meg når jeg er på vannet.
สวัสดีจ้า สวัสดีเอฟซีทุกผู้ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยาย โดนัท story เนาะจ้ะ ตอนนี้อยู่ประเทศนอร์เวย์ 2 ทุ่มแล้วพี่น้อง 2 ทุ่มพอดีเลย แต่ก็ยังแจ้งอยู่เลย เดี๋ยวจะให้เบิ่งเด้อจ้ะ ฝนตกจ้ะมื้อนี้ เพิ่งสิหยุดไปเมื่อกี้นี้ เวลาตอนนี้ 2 ทุ่มแล้วพี่น้อง 2 ทุ่มพอดีเลยตรงเป๊ะ แฟนยายโดนัทก็ผ่าฟืนอยู่ข้างนอก ยังบ่ทันแล้วเนาะจ้ะ ที่จริงเฮาก็ได้หลายแล้วล่ะจ้ะ แต่ว่าก็เฮ็ดเพื่อแม่ย่านำเนาะจ้ะ ก็เลยจำเป็นที่ต้องตัดเพิ่มขึ้นอีกแน่จ้ะ อันที่เคยตัดไว้แต่ก่อนนี่ก็ใส่ถุงไว้ละอยู่ในบ้านจ้ะ ก็มีเอาไปให้แม่ย่านำ มื้อนี้ก็ไปตัดมาใหม่อีกจ้ะพี่น้อง ปั๊มต้นไม้ลงก็เอาตัดเป็นท่อนมาแล้วเอามาผ่าเป็นชิ้นแบบนี้นะจ๊ะ เสร็จแล้วก็ใส่ถุงไว้แบบนั้นจ้ะ ตากไว้ข้ามปี หน้าหนาวปีหน้าก็เอามาดังไฟได้จ้ะ ประมาณนี้เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ อาจสิเสียงดังแหน่เด้อจ้ะ เสียงเครื่องพี่น้อง ใครเข้ามาแล้วก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้จั่งบ่พลาดคลิปใหม่ๆ จากคุณยายโดนัทเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกคอมเมนต์ ทุกคำติชมจ้ะ หลังจากฝนตกมื้อนี้อากาศบ่ค่อยเย็นปานใดจ้ะพี่น้อง แต่ก็เย็นอยู่ หังไคกว่าฝนบ่ตกเนาะจ้ะ อุ่นขึ้นมานิดนึง
Det er streik.
อ๋อ โอเคจ้ะ คลิปนี้อาจสิเป็นคลิปบ่ยาวเด้อจ้ะ ไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้ะ
Det er streik.
<laughs> เอาไว้พ้อกันใหม่จ้ะพี่น้อง ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกคำติชมจ้ะพี่น้องจ้ะ คลิปนี้สิเป็นคลิปสั้นๆ แวะมาทักทายเอฟซีเนาะจ้ะ พอได้หายคิดฮอดคิดถึงจ้ะพี่น้องจ้ะ โรงรถแต่ว่ามีแต่ฟืนเต็มอยู่ จ้าสำหรับคลิปนี้ยายโดนัทก็สิฝากไว้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้องอยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคน ร่ำรวยๆสุขภาพแข็งแรงเด้อจ้ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า